ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ กะมื้อนี้นะครับ ผมต้อมนะครับเนาะกะ ออกมาแบ่งปันนะครับออกมาแบ่งปัน ที่ผมได้มีโอกาสเอาโค้ชของโค้ชโชคดีนะครับได้เรียนในห้องจิตเศรษฐีนะครับ พลังจักรวาลของอาจารย์บัวนะครับกะห้องนี้ครับเวลาเขาเรียน หน้าเพจแล้วครับเรียนสมาธิแล้วอาจารย์บัวเพิ่นจะมีสอนนะครับมีสอนเวลา หลังที่เขาเรียนหน้าเพจทำสมาธิแล้วนะครับ โหเมื่อคืนนะครับต้องบอกว่า ผมแบบตื่นค่ำนี่เลยครับก็คือว่าคำว่า จิตเหนือเงินนะครับจิตเหนือเงินเนี่ย จริงๆนะครับผมมีโอกาสเนาะต้องบอกว่าผมได้มีโอกาสไปเรียนคอร์สที่มูลค่าแบบว่า หลายหมื่นนะครับเกือบแสนนะครับแต่ผมก็ยังบ่เข้าใจนะครับ บ่เข้าใจแบบลึกๆอ่ะว่าสิ่งที่ ครูเพิ่นนั้นเพิ่นสอนน่ะครูที่ท่านสอนน่ะ ให้เฮาขอบคุณนะครับขอบคุณสินค้าขอบคุณ การเงินนะครับขอบคุณงานของเฮาอ่ะคือหมายความว่าจังไดครับเฮาเข้าใจระดับหนึ่งนะครับเข้าใจระดับหนึ่งเข้าใจว่าอ๋อนั่นคือให้เฮาสำนึกรู้คุณในสินค้าเหล่านั้นนะครับ แต่เมื่อคืนเนี่ยผมได้เรียนแล้วแบบโอ้ต้องบอกว่า ขนลุกเลยพี่น้องขนลุก ขนลุกชู่ชัน เพราะหยัง มันตื่นกับคำนี้ครับแบบว่าเฮ้ย โอ้ตอนอาจารย์บัวสอนเนาะอาจารย์บัวสอนในห้องอ่ะ จะมีคีย์แพงๆที่แบบว่าโอ้โห ห้องนะครับต้องบอกว่า อาจารย์บัวซอยคนอีหลีครับ199 บาทครับพี่น้องครับ199 บาท เรียนได้11มื้อย้อนหลังได้11มื้อโอ้โห สุดยอดมากๆอันนี้เป็นเพียงคีย์เดียวที่ผมออกมาแบ่งปันเนาะในหนึ่งมื้อที่ได้มีโอกาสเรียนนะครับ กะ สิ่งที่ผมตื่นคือว่าที่เนี่ยเฮ็ดให้ผมเข้าใจนะครับเฮ็ดให้ผมเข้าใจว่า เวลาเฮาอ่ะ ผลิตสินค้าหรือหยังก็ได้ครับเนี่ยเดี๋ยวผมยกตัวอย่างของผมเนาะเนี่ย ต้นอ่อนเนี่ยครับต้นอ่อนทานตะวันต้นอ่อน พี่น้องอาจจะบ่เข้าใจเนาะผมก็เลยขอยกตัวอย่างเนี่ย ผักหรือต้นอ่อนอินทรีย์นะครับที่ผมปลูกแล้วก็ ปลูกด้วยความ จะบอกว่า ด้วยความฮักนะครับเพราะว่าผมฮักการปลูกนะผมฮักการปลูกได้ดูแลได้เห็นเพิ่นเติบโตนะครับได้เห็นเพิ่นเติบโตแล้วก็ผมใส่ใจ เวลารดน้ำผมก็ ยิ้มปิติสุขนะครับแล้วก็โปรแกรมจิตเจ้าของเนาะบอกรักนะครับต้นไม้นะครับ แล้วก็อยู่นี่ครับเป็นเลื่อนสวดมนต์ของอาจารย์บัวก็ ผักละผัก เนี่ยครับก็เหมือนหมู่เฮาเนาะเพิ่นก็เหมือนหมู่เฮาเป็นพี่น้องนะครับเพิ่นได้ฟังบทสวดมนต์ได้ฟังสิ่งดีๆนะที่ครูบาอาจารย์สอนเพิ่นก็เติบใหญ่นะครับเติบใหญ่เพราะว่าเพิ่นเป็นสิ่งที่ ครูบาอาจารย์เพิ่นสอนเป็นพลังงานนะครับเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะครับ เหมือนเฮาไปฟังเวลาพระสวดมนต์และดื่มน้ำมนต์นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับสิ่งที่ผมอธิบายนี่คือว่าให้ พ่อผมเฮ็ดด้วยความที่รู้สึกว่าเฮ้ยผมมีความสุขแล้วผมเอามาทานเอามากิน แล้วปลอดภัยแล้วก็ให้แนวแข็งแรงผมก็อยากส่งต่อสิ่งเหล่าเนี่ยให้ทุกคนได้กินคือผมคือกันได้รับสิ่งดีๆคือผมได้รับ เนี่ยครับผมได้ตื่นคำเนี่ยคือเฮาได้ ฮู้ว่าสิ่งเนี่ยมีค่าต่อเฮาเนี่ยอย่างต้นอ่อนเนี่ยมีค่าต่อผมมีแบบโอ้สร้างประโยชน์สร้างวิตามินสร้าง พลังงานดีๆนะครับเพราะว่าพืชพันธุ์เราเนี่ยครับมีประโยชน์ปลอดสารเคมีแล้วก็มีโปรตีนสูงเฮ็ดให้ร่างกายแข็งแรงผมก็อยาก มอบให้คนที่ผมนึกถึงก่อนเนี่ยเช่นพี่น้องเสียครับหรือว่า คนที่เฮารู้จักเนี่ยอยากให้ได้กินของดีๆนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมเห็นแล้วว่าผมตื่นผมก็นึกถึงที่ตัวเองเห็นนะครับว่าอ๋อเป็นสิ่งเหล่านี้เองที่ เพิ่นสอนเฮาเนาะเพิ่นสอนเฮา อาจารย์บัวเพิ่นสอนเฮาให้ฮู้ว่าการที่เฮา บ่ได้มองนะครับบ่ได้มองว่าเฮาเฮ็ดเพื่อแบบว่าเฮ้ยเฮาสิได้กำไรเท่าใด เฮาขายเพิ่นเฮาสิได้เท่าใดวะ อย่างเงี้ยนะครับพอผมได้มองแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยแหละคือเป็นสิ่งที่ผมปลูกด้วยความฮักแบบว่ามีความสุขมากอยากส่งมอบให้หมู่ให้กัลยาณมิตรได้กินของดีๆเหมือนที่ผมได้กินนะครับ นั่นนะครับผมเลยเข้าใจคำว่าโอ้จิตเหนือเงินคืออย่างนี้เองคือเฮาส่งต่อความสุข ให้ผู้คนเหล่านั้นครับจะเป็นหยังก็ตามนะครับบ่แม่นจำเป็นต้องเป็นต้นอ่อนนะ จะเป็นหยังก็ตามที่เฮารู้สึกดีอาจจะเป็น จังไหนเฮาไปฟังเทศมาไปฟังเทศมาแล้วเฮาอุ้ยอันนี้ดีจังเลยเฮาอยากบอกต่อบอกต่อว่า เฮ้ยพาเพิ่นเทศแบบนี้แบบนี้เฮาอยากบอกหรือ ผมได้มีโอกาสเรียนนะเรียนคอร์สนะเนี่ยห้องจิตเศรษฐีเนี่ยแหละกับอาจารย์บัวผมก็ออกมาแบ่งปันว่าเนี่ยผมตื่นจากค่ำเนี่ยครับ อยากออกมาบอกพี่น้องว่า พอเฮาเฮ็ดเนาะเฮาเฮ็ดทุกอย่างด้วยความสุขมันเกิดจากความสุขไงความสุขของเฮาที่เฮ็ดและเฮาก็มอบความสุขให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนี่ยมันรู้สึกว่ามีคุณค่ามากๆเลยครับสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาก็จะอู้เพิ่นกินแล้วเป็นจังไดน้อต้นไปจังไดส่งรูปมาให้ผมเบิ่งแหน่นะครับว่าสดชื่นบ่กินแล้วพัดกินเป็นจังไดนะครับเนี่ยล่ะคือมันก็เกิดกันความใส่ใจโดยแบบ อัตโนมัตินะครับอัตโนมัติเพราะว่าเฮา อยากรู้ว่าเพิ่นกินแล้วเพิ่นรู้สึกจังไดเหมือนเฮารู้สึกบ่นะครับ อันนี้แหละที่ผม ตื่นกับคำเนี่ยที่อาจารย์เพิ่นสอนแบบโอ้โห ให้ผมจะบอกว่าแบบมันมีความสุขมากๆเนาะมันมีความสุขมากๆดังนั้นนะครับ ก็ อยากจะบอกว่า ไผได้เข้ามาเรียนห้องนี้นะแบบว่าเพิ่น ห้องจิตเศรษฐีนะครับ โหถ้าแบบบอกความคุ้มค่านะแบบว่า องค์ความรู้หลักล้านหลักล้านจริงๆครับเพราะเฮาสามารถเอาไปประกอบอาชีพเนี่ยต้นอ้อนเนี่ยก็เกิดจากห้องนะห้องจิตเศรษฐีนะครับที่ได้มีเกิดไอเดียต่างๆนะครับ ไอเดียต่างๆที่อาจารย์เพิ่นสอนนะครับเพิ่นก็แนะนำแล้วผมก็มาต่อยอดอีกทีนึงนะครับต่อยอดเนาะอาจารย์บัวเพิ่นแนะนำในห้องนั้นจะเฮ็ดให้เฮาได้ เรียนรู้ทั้งในการประกอบอาชีพและยกระดับจิตตัวเองให้เฮาวางพื้นฐานของตัวเองเนาะว่าเฮาสิไปจังใดในชีวิตเฮาเลือกอิหยังแล้วเฮามีความสุขบ่ในสิ่งที่เฮาเฮ็ดน่ะถ้าเฮามีความสุขน่ะคือเฮามาถูกทาง แต่ก่อนเนี่ยผมมองความสุขคือ ขอแบ่งปันเนาะก็คือมองที่เงิน <laughs> อีหลีครับมองที่เงิน มองที่เงิน ว่าได้เท่านี้แล้วเบิ่งบัญชีซุมื้อ <laughs> ว่ามันเข้าเท่าใดแล้วนะครับ เบิ่งซุมื้อ เห็นตัวเลขเห็นเงินเข้าก็มีความสุขและมันบ่ได้สุขอีหลีครับพี่น้องมันสุขแบบ เหมือนหลอกเจ้าของอ่ะพอมื้อใดแบบว่าลูกน้อง อยู่บ้านเฮ็ดงานมีธุรกิจเล็กๆเนาะลูกน้อง เฮ็ดบ่ทันใจเฮาก็รู้สึกแบบบ่ดีอ่ะรู้สึกบ่ดีว่าเอ๊ะทำไมบ่ทันออเดอร์มันก็มีทำไมเฮ็ดบ่ได้อะ มันก็กลายเป็นเฮ็ดให้เฮาหงุดหงิดไปนะครับ พอ ตอนเนี้ยตัวเองอะมามองที่ คุณค่าที่เจ้าของเฮ็ดได้เฮ็ดอะได้เฮ็ดในสิ่งงานเดิมผมกะ ยังเฮ็ดอยู่นะครับแล้วผมก็กลับไปใส่ใจลูกน้องเจ้าของใส่ใจ สิ่งที่เฮาเฮ็ดอะ มากขึ้นเพราะว่าเวลาเฮาส่งต่อให้ลูกค้ากัลยาณมิตรอะเฮาก็อยากส่งต่อสิ่งดีๆเนาะส่งต่อสิ่งดีให้คนที่รับจากสินค้าเฮาได้มีความสุขได้ใส่ของดีๆเฮาก็มีความสุขอะเหมือนคนในครอบครัวครับเหมือนคนในครอบครัว ผมเลยเข้าใจครับว่าโอ้จิตเหนือเงินไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะครับ แต่มันหมายถึงทุกเรื่องนะครับทุกเรื่องที่เฮา มอบต่อส่งต่อให้หมู่เฮาให้กัลยาณมิตรให้คนรู้จัก ได้รับความสุขเหล่านั้นนะครับได้รับความสุขเหล่านั้นเหมือนที่เฮาได้รับอ่ะพอเฮาได้รับแล้วก็โอ้ยอิ่มปีติสุข พอคนเฮาก็อยากส่งอยากบอกไงอยากบอกว่า เฮ้ย เนี่ย เหมือนเอาง่ายๆอ่ะเอาง่ายๆเฮาไปกินร้านอาหารใดแซ่บอ่ะ ร้านใดแซ่บๆเฮาก็อยากบอกหุ้ยหมู่ไปกินร้านนี้ติแซ่บ เฮาไปกินมาแล้วนะเฮาไปกินมาแล้วเนี่ยแหละครับ แล้วเฮาได้ผลประโยชน์จากร้านเหล่านั้นบ่ บ่ได้มีเปอร์เซ็นต์บ่ได้มีหยังไงแต่ว่า โทษนะครับกูกินแล้วกูแซ่บอ่ะกูอยากบอกมึงอ่ะกูอยากบอกมึงว่ามันแซ่บ เนี่ยครับก็คืออย่างนี้แหละง่ายๆนี่แหละเพราะว่าสิ่งใดที่เฮาเฮ็ดแล้วมีความสุขเฮาก็อยากบอก มันก็เชื่อมโยงกับชีวิตเฮาอ่ะเพราะเฮาเฮ็ดสิ่งต่างๆนะครับสิ่งต่างๆ เฮา บางคนเนาะเพิ่นเป็นชาวนาเพิ่นปลูกข้าวเพิ่นก็ใส่ใจในเหล่านั้นเพื่ออยากให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยได้กิน ข้าวที่ปลอดภัยข้าวที่เพิ่นดูแลนั่นแหละคือส่งต่อสิ่งความสุขคือกันหรือว่าคนใดที่เฮ็ดร้านอาหารเฮ็ดร้านอาหารแล้วแบบว่าหุ้ยเฮ็ดแบบนี้แซ่บว่ะอยากออกไปเฮ็ดเพื่อให้คนอื่นได้กินเหมือนที่เฮาเหมือนกันนะครับเหมือนกันเนี่ยคือ จิตที่เหนือเงินที่ผมเขาแบบว่าที่ผมตื่น จากที่อาจารย์บัวเพิ่นสอนเนาะในห้องจิตเศรษฐีผมอยากออกมาแบ่งปันเนาะออกมาแบ่งปันในผู้ใดที่ได้เบิ่งคลิปนี้ก็ ขอให้นะครับได้ตื่นผมตื่นนะเพราะว่าแบบมันตื่นเต้นนะมือ โอ้มันสิบอกเนี่ย มันตื่นแบบจนขนลุกอะครับจนขนลุกว่าหุยเฮาบ่เคยมีจิตแบบนี้มาก่อนเลยอะ ขนาดไปเรียนแบบมูลค่าผมว่าเป็นแสนนะผมเป็นคนมักเรียนนะแต่ก็บ่ได้ตื่นขนาดนี้ครับ อันเนี้ยครับ อันเนี้ยเพียงหนึ่งขี้วันเดียววันเดียวเนาะมื้อเดียว ที่ผมได้ตื่นแล้วออกมาแบ่งปันพี่น้องเนาะ จริงๆอยากจะเว้าแป๊บเดียว เพ <laughs> ราะเป็นคลิปวิดีโอ <laughs> แต่ มันรู้สึกอยากแบบว่าอยากเว้าอยากบอกนะครับอยากเว้าอยากบอกให้พี่น้องได้ฮู้คือ ผมได้ตื่นเนาะ กะ เป็นความสุขที่มันล้นนะครับมันล้นจน เฮาฮู้ว่าเวลาเฮาเฮ็ดหยังอ่ะ แล้วเฮาเฮ็ดด้วยใจที่แบบว่า มีความสุขอีหลีอ่ะมีความสุขอีหลีมีความสุขแบบ สุดๆแล้วแบบว่าเฮาจะส่งต่อสิ่งเหล่านั้นได้แบบใดเนาะ ส่งต่อยังก็แค่บอกครับแค่บอก แค่บอกคนที่เฮาฮักบอกที่คนเฮาฮู้จักหรือบอกคนที่เฮา รู้สึกว่าถ้าผู้ใดเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วเพิ่นแบบรู้สึกดีนั่นแหละครับ สิ่งเหล่านั้นจะถูกใจเพิ่นเองโดยแบบว่าโอ้โดนบันดาลใจเพิ่นเองอ่ะหรือว่าเฮามีโอกาสเฮ็ดสินค้าใดเนาะเพราะอาจารย์เพิ่นสอนในห้องให้เฮามีสัมมาอาชีพนะครับสัมมาอาชีพคืออาชีพที่ถูกต้องนะอาชีพที่ถูกต้อง อาชีพที่บริสุทธิ์นะครับ อันนี้เพิ่นสนับสนุนเพื่อหยังครับเพื่อให้เฮา ได้พอเฮามีเรื่องเศรษฐกิจดีขึ้นมีความสุขขึ้น คนที่มีจิตใจแบบเนี้ยก็อยากสร้างสรรค์สังคมเนาะแล้วก็ทำบุญนะฮะเนี่ยอาจารย์บัวเพิ่นอยากสร้างสังคมที่แบบว่าโอ้ให้ทุกคนที่มีจิตแบบเนี้ย ให้มีรายได้ให้มี เขาเรียกว่า มีความสุขทุกด้านนะครับพอมีรายได้แล้วอย่างอื่นมันก็จะบ่ค่อยกังวลไงครับเนาะมัน จะมีความสุขในสิ่งที่เฮาเฮ็ดดังนั้นนะครับผมก็ เหมือนเฮาไปเฮ็ดสินค้านะผมขอแตกต่างนิดนึงนะครับเหมือนเฮาไปเฮ็ดสินค้าตัวใดตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ แล้วเฮาเฮ็ดเพราะว่าหนึ่งอาจจะเกิดจากเฮาเกิดปัญหานั้นเช่นสิวฝ้าเต็มหน้าแล้วเฮาเฮ็ดแล้วแบบโอ้มันดีจังเลยอ่ะ ดีจังที่เฮาเฮ็ดแล้วโอ้โหมันแก้ไขปัญหาของเฮาได้แล้วเฮาก็อยากจะเอาสินค้าเหล่านั้นไปซอยผู้อื่นเหมือนที่เฮาเจอปัญหา เพื่อไป ซอยเขาเจ้าอันเนี้ยก็คือกันครับหรือ แบบว่าเฮาเห็น หมู่เฮาแบบว่าเกิด ปัญหาโน่นนี่แล้วเฮาหาสิ่งที่จะไปซอยเพิ่นได้ แก้ไขปัญหาเพิ่นได้ ก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าเฮา ให้ความสุขไงพอเพิ่นแก้ปัญหาแล้วเพิ่นเป็นไงครับเพิ่นก็สุข เพิ่นก็มีความสุขเนาะเพิ่นก็มีความสุขแล้วเงินก็คือตัวแทนแห่งความสุข เฮาให้มอบสิ่งดีๆแก่เพิ่นไปเนาะมอบสิ่งดีอาจจะเป็นสินค้าดีๆแก้ปัญหาสิวฝ้าได้ แล้วเพิ่น จ่ายเงินด้วยความสุขกลับมาแล้วเพิ่นกลับไปด้วยแบบว่าหน้าตาหลังจากใส่แล้วเพิ่นผิวพรรณสดใสเพิ่นก็ขอบคุณเนาะขอบคุณเฮาพร้อมขอบคุณสินค้าเฮาพร้อมนั่นแหละครับนั่นแหละคือเฮาได้ไปสร้างความสุขให้เพิ่นแล้วนะครับนี่แหละครับนี่แหละที่ผมตื่นจากห้องจิตเศรษฐีนะครับผู้ใดได้มีโอกาสฟังคลิปนี้นะครับได้มีโอกาสฟังคลิปนี้แล้วก็ ผมขอเป็นสะพานบุญเนาะ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับว่าห้องนี้เป็นยังไงเนาะนะครับเป็นยังไงเนาะต้อมเนาะเรียนแล้วเป็นยังไงเนาะ นี่ก็ขี้หนึ่งนะฮะขี้หนึ่งนะครับ ผมเรียนแล้วผมได้เอามาใส่ในชีวิตแล้วมันดูโห พอเอามาใส่แล้วเขาก็ยังตื่นนะพอตอนเฮ็ดผักบุ้งนี่ยังบ่เท่าใดเด้พี่น้องเฮ็ดเพราะว่าเจ้าของจิตหักบานพ่อมาเรียนว่าโอ้ตื่นยังแบบว่าเห็นคุณค่าสิ่งที่ของเฮ็ดมากขึ้นอีกนะ เห็นคุณค่าของที่เป็นหุ้ย ดีขนาดนี้เลยนะดีขนาดนี้เลยดีจากเริ่มที่เฮาหักเองเนาะ สอบถามมาได้นะครับสอบถามผมมาได้เลยผู้ใดที่มีโอกาสได้ฟังคลิปนี้เนาะครับผมยินดีครับยินดีแบ่งปันผู้ใดได้มีโอกาสเรียนนะครับได้มีโอกาสเรียนโอ้โหผมบอกว่าโคตรของโคตรโชคดีนะครับเพียง199 บาทพี่น้อง ลอตเตอรี่2ใบลอตเตอรี่2ใบ แต่ว่าคุณสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณเปลี่ยนความคิดนะครับลงทุนกับชีวิตลงทุนกับความรู้นะครับ อันเนี้ยครับผมต้องบอกแบบภาษาบานๆเลยถูกมากๆครับถูกมากๆครับถูกจนว่าผมว่าสิว่าถูกจังใดแล้ว แบ่งเงินมาเรียนนะครับเก็บเพื่อเอาองค์ความรู้ตรงเนี้ยไปต่อยอดนะครับไปต่อยอดไปสร้างคุณค่าในตัวเองในครอบครัวนะครับ โอ้มันจะนำความสุขของทุกท่านมาแล้วครอบครัวท่านจะมีความสุขเหมือนที่ผมกำลังส่งกำลังบอกอยู่ตอนเนี้ยนะครับ มันเป็นอย่างที่แบบล้นนะฮะตอนนี้ล้นจากใจเนาะก็เลยอยากออกมาบอกเนาะกา <laughs> เว้าบ่หยุดเลย <laughs> เว้าบ่หยุดเลย กะต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์บัวนะครับ ที่เพิ่นเปิดห้องจิตเศรษฐีนะครับ พลังจักรวาลขึ้นมาให้ผมได้ตื่นแบบ ตื่นจากเจ้าของหลับ <laughs> หลับ หลับ หลับไหลในสิ่งที่ตัวเองได้มีโอกาสเรียนคือกัน แต่บ่ได้ตื่นขนาดนี้นะครับ บ่ได้ตื่น บ่ได้เข้าใจขนาดนี้ พอเราเข้าใจเราก็เห็นคุณค่าสิ่งที่ครูบาอาจารย์ให้องค์ความรู้มา โอ้โห มูลค่านี่ องค์ความรู้นะครับ เราสามารถไปต่อยอดได้ พี่น้องเอ้ย 199 บาทนี่ คุณไปสามารถต่อยอดได้มัน เอาถ้าบางคนที่แบบไปต่อยอดได้เป็นล้านๆเนาะ องค์ความรู้นะครับ องค์ความรู้มีค่าประเมินค่าบ่ได้นะครับ ถ้าไปเรียนอาชีพออนไลน์เด้อ แบบอันนี้ผมบ่ได้ว่าไผเนาะ ถ้าไปเรียนอาชีพหนึ่งเนาะ อาชีพหนึ่งที่แบบว่า อาชีพ เอ้า เหมือนผมก็ได้เพาะต้นอ่อน เฮาก็จะได้องค์ความรู้เฉพาะเพาะต้นอ่อนแม่นบ่พี่น้อง แต่ถ้าเฮามาเรียนเอาความรู้เนี่ย เฮาจะไปแตกยอดที่จะเฮ็ดได้หลากหลายอาชีพ เพราะว่าเฮาจะมีไอเดียในการประกอบอาชีพเหล่านั้นมากมายเหลือเกินครับ จะปิ๊งแววเข้ามาว่าเฮาจะเฮ็ดจั่งใด เฮาจะเฮ็ดจั่งใด เนี่ยแหละครับ คือข้อดีของการลงทุนความรู้ก่อนนะครับ พอลงทุนความรู้ เฮาสิมีไอเดีย เฮาจะหาตัวตนเจ้าของเจอนะครับ ฝากไว้นะครับ ฝากไว้นะครับ ฝากไว้ให้คิดเนาะ กะเป็นอย่างที่ดีที่อยากจะออกมาบอกครับ 199 บาท เปลี่ยนชีวิตคุณได้ครับ ผม confirm เลย ผม confirm จากตัวผมนี่แหละ เปลี่ยนชีวิตคุณได้อีหลีครับ ครับ โอเคครับ ผู้ใดสนใจนะครับ สอบถามมาได้ ผมยินดีครับ ผมยินดีครับ ผมยินดีที่จะบอกนะครับ ยินดีที่จะบอกทุกอย่างเลยว่าผมได้ความรู้จากตรงนี้จริงๆครับ จากตรงนี้จริงๆ จากห้องจิตเศรษฐีเลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ